ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ สวัสดีวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ด้วยนะครับ พระที่ทุกท่านรอคอยนะครับได้เดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ วันนี้นี่คือพระขุนแผนวาระ 8 รอบ พรายแม่สกุลเงิน หลวงปู่เถิง ปัญญาธโร วัดบ้านอาลัยอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในวัย 96 ปี ซึ่งเป็นวาระมงคล วาระ 8 รอบ นี่คือขุนแผน 8 รอบ รุ่นแรกของหลวงปู่เถิงครับ หลวงปู่เถิงท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานนะครับ วัดของหลวงปู่เถิงนี่อยู่ด้านหลังนะหลังวัดบ้านจานนะครับ อยู่ตำบลเดียวกันนะตำบลจานนะถ้าท่านจะไปวัดหลวงปู่เถิงท่านต้องผ่านวัดหลวงปู่หมุนก่อน แล้วก็ถัดจากวัดหลวงปู่หมุนไปอีก 2 กิโล ก็จะเป็นวัดหลวงปู่เถิงนะซึ่งสมัยก่อนท่านก็ไปมาหาสู่กันนะครับ ไปมาหาสู่กันหลวงปู่เถิงท่านก็มาหาหลวงปู่หมุนที่วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนท่านก็ไปหาหลวงปู่เถิงที่วัดบ้านอาลัยนะไปร่ำเรียนพุทธาคมนะจากหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่พอกันเลยนะครับ สร้างน้อยมากๆ เพียงแค่ 49 ลัง หรือ 4,900 องค์เท่านั้นวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะเป็นที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 8 รอบ 96 ปี แล้วก็สมทบทุนซื้อที่ดินให้กับวัดบ้านอาลัย แล้วก็สมทบทุนสร้างกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถนะครับนะรายการลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ 100 ลุ้นนะครับ มีคนจับจองเป็นเจ้าของหมดแล้วนะครับ วันนี้คงจะไม่ได้แกะให้ชมนะครับ จะขออนุญาตทำการตัดซีลแล้วก็เดี๋ยวคละให้ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ติดเบอร์นะฮะตัวอย่างเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าในลังเขามีรายการแถมยกลังมาให้หรือไม่นะครับ มาดูในลังกันนะฮะนี่ใบรายการนะครับ ไม่รู้ว่ารายการแถมยกลังอยู่ตรงไหนเนาะผมดูก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องอันนี้นี่อันนี้แน่เลยนี่รายการแถมยกลังลูกค้ามีนะครับนี่ติดสติกเกอร์มาอย่างนี้นะครับนี่แถมยกลังนะครับ ด้านข้างนี้น่าจะเป็นแถมยกลังทั้งหมดนะผมดูก่อนนะถ้าเป็นรายการลุ้นจะเป็นอย่างนี้ จะไม่มีสติกเกอร์มาแปะนะครับ ผมดูองค์ด้านล่างก่อนนะครับนี่เป็นแถมยกลังด้านข้างนี้นี่นะครับเขาจะทำมาแบบให้แตกต่างกันอยู่นะฮะสำหรับแถมยกลัง นี่นะครับ หมดหรือยังอ่ะอีกองค์หนึ่งคิดว่า แถมยกลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือใบรายการนะครับ เขาการันตีรายการรุ่นเนื้อ32รายการนะสร้างรายการละ100องค์นะครับ การันตีในลัง39รายการนะสร้างรายการละ39องค์นะครับเซอร์ไพรส์ option จัดเต็มมากมายนะ ตามใบรายการนี้เลยนะครับท่านได้ดูสักครู่นะ ใบรายการตามนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำการ เดี๋ยวตัดรายการแถมยกลังให้ชมนะครับ ซึ่งรายการลุ้นผมไม่มีนะฮะคือคนจองเต็มหมดแล้ว คงไม่ได้แกะให้ชมนะก็เดี๋ยวให้ชมรายการ แถมยกลังนะครับ โอ้โห ลูกค้าดู อันนี้ น่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับ โอ้โหเลข45ด้านหลังฝังตะกรุด เป็นตะกรุดเงินนะ เงิน2ดอก แล้วด้านหน้าก็มีตะกรุดเงินนะครับ แล้วมีกำไลด้วยกำไลทองนะฮะสวยเลยลูกค้าดู ขออภัยนะครับ <laughs> มีคนโทรเข้านะในจังหวะที่อัดคลิปขออนุญาตยังไม่รับสายไกลนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่งฮะสักครู่ นะครับขออนุญาตจริงๆครับ รับสายใครไม่ได้จริงๆครับ นี่ครับ โหสวยมากลูกค้านะ เดี๋ยวผมมาส่องความสวยให้ชมนะ สักครู่นะฮะสวยๆแบบนี้ แกะให้ท่านชมนะครับ รายการที่6ทีมเนี้ยถ้าสร้างพระสวยจริงนะทีมสวีทเสือนะครับโอ้โห เนื้อน้ำตาลชานหมาก เลข51ครับดู ด้านหน้าเป็นฝังตะกรุดทองนะแล้วก็โรยแผ่นทอง ดูฮะ สวยๆครับขุนแผน8รอบครับนะวาระดีแบบนี้นะ ท่านจะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ขุนแผน8รอบ96ปีหลวงปู่เถิง แล้วก็เป็นรุ่นแรกแล้วสร้างน้อยอนาคตเป็นตำนานอย่างแน่นอนครับ นี่เนื้อว่านขมิ้นหรือเปล่า ไม่ว่านขมิ้นก็ว่านดอกทองเหลืองต้องไปดูบรรยากาศอีกทีนะครับ โอ้สวยมาก มาดูครับ อันนี้เลข27นะครับ มวลสารชัดเจนเลยนะครับ แกะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ไปเช็คใบรายการแล้วก็เดี๋ยว มาแจ้งเนื้อเดี๋ยวแจ้งราคาแบ่งปันท่านไหนที่สั่งจองรายการลุ้นไม่ทัน ก็สามารถที่จะรอรายการ แถมยกลังนั้นอู้องค์นี้สวยมาก น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะฮะนี่ หน้ากากทองคำหรือเปล่านะครับ โอ้สวยมากเลยตัวฮะ นี่ครับ องค์นี้เลข13ครับ นี่ lucky number ด้วย13ครับโอเค ทีมนี้จัดสร้างพระผงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ราคาดีนะครับราคาค่อนข้าง ได้รับความนิยมนะจากนักสะสมวัตถุมงคลนะครับ อันนี้เนื้อเทานะฮะเนื้อออกเทาๆฝังพลอยเสกด้วยครับนี่สวยมาก เลข20นะครับคือเลขน้อยเนื่องจากว่าพระสร้างน้อย นะครับสวยมากด้วยดู เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา ลำเลียงให้ชมอีกทีนะครับ แกะให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอ้โห ฝังหัวน้ำโมครับ นี่ ตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับแล้วก็ตะกรุด ทองแดงใช่ไหมฮะ เป็นสามกษัตริย์เลข21ด้านหน้าฝังหัวน้ำโม โหสวยจัดเลย สวยมาก เก็บไปก่อนครับ ดูไปเรื่อยครับจนครบทุกองค์ สำหรับรายการแถมยกลังนะครับ มีแต่องค์แบบว่า จะบอกว่าเป็นองค์ครูนะสวยมากทุกองค์เลย ตะกรุดเงินคู่ฮะ สวยจัด เห็นมวลสารแบบเน้นๆเลยฮะดู โหสวยมาก เอาไว้บูชาได้เลยลูกค้า ท่านไหนที่ ชอบพระผง แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะผมเปิดไว้แค่250นะครับ โอ้โห โอ้ย ฝังพระปิดตา ฝังปิดตาน้อยปิดตาปุ้มปุ้ย เลข42ครับดูเป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่า หรือเหล็กเปียก ดูโรยแผ่นทองเนื้อสี แต่ว่าม่วงหรือน้ำเงินเป็นม่วงแล้วกันนะ เนื้อสีม่วงๆครับโรยแผ่นทองโอ้สวยมากองค์นี้ ไม่ถ้าไม่มีใครเอานี่ผมจะเก็บเลยนะเอาไปเลี่ยมไว้เลยนะฮะ เนี่ยถ้าไม่มีใครเอาผมจะไปเลี่ยมไว้เลยองค์นี้สวยมาก อ่ะ ดูองค์ถัดไปครับเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาเนาะท่านเล็งไว้ก่อนนะฮะ ท่านไหนสนใจเล็งไว้ก่อนเขียนใส่กระดาษไว้ก่อนว่าจะเอาองค์นี้องค์นี้นะครับ เล็งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมแจ้งราคาแล้วท่านก็ติดต่อมา องค์นี้ฝังตะกรุดเงินคู่ครับ เลข56นะเลข56นะ หลังยัน5แบบหลวงปู่ทิมเลยครับ เลข56นะฮะสวยๆลูกค้า อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับ คละเนื้อแล้วนะฮะ ทำการ คละเนื้อ100ลุ้นนี่นะฮะที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะมีเจ้าของจับจองไปหมดแล้วนะครับไม่ต้องถามถึงนะรายการลุ้นไม่มีแล้วนะขออนุญาตคละกันเบาๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพระผงเกรงว่าอาจจะได้รับความเสียหายนะครับขออนุญาตคละเบาๆนะครับคละเบาๆนะครับ นะฮะ เขาก็ไม่ได้ทำตำหนิรายการตะกรุดทองคำมาอยู่แล้วครับ ทุกรายการนะครับคละกันอยู่ในนี้ท่านมั่นใจได้เลยว่า ทุกท่านไม่ว่าท่านจะเช่ามากเช่าน้อย ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรายการพิเศษ รายการฝังตะกรุดทองคำตะกรุดเงินหน้ากากทองคำนะครับ รายการพิเศษอื่นมากมายนะตามรายการที่เขาแจ้งมาทุกท่านมีสิทธิ์กันทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าผมคละทุกคนนะคละนี่นะคละแล้วคละเสร็จแล้วก็เหลียวไปติดเบอร์นะ ติดเบอร์100เบอร์นะครับ นะ ขออนุญาตไม่คละแรงนะเพราะว่าโต๊ะผมค่อนข้างเล็ก โต๊ะเล็กเดี๋ยวพระจะร่วงลงโต๊ะ นะครับ เอาเท่านี้แหละนะครับคละกันเบาๆนะครับ เนื่องจากพระผงนี้กล่องค่อนข้างใหญ่นะฮะกล่องค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากเลยนะ คือแบบว่าเปลืองพื้นที่โต๊ะเลย <laughs> กล่องใหญ่มากนะครับ นะด้วยนี่นะครับ คละกันเท่านี้พอผมไม่ได้เปิดรายการลุ้นให้ชมเนื่องจากว่า รายการลุ้นนะครับขุนแผน8รอบพรายแม่สกุลเงิน มีคนจับจองไปหมดแล้วนะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะอ่ะขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number นะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับ1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะฮะผมก็จะหยิบส่งให้นะฮะตามเบอร์ที่ท่านเลือกไว้นะครับ ท่านไหนที่ไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวจะ พยายามนะครับจัดส่งให้ครบทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับคิดว่าวันพรุ่งนี้ วันที่7นะกุมภาพันธ์ทุกท่านก็น่าจะได้เริ่มรับพัสดุนะกันโดยพร้อมเพรียงนะกันหลายคนหลายท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่นะครับเป็นรายการแถมยกลังนะครับเพราะว่า รายการลุ้นนั้นมีคนจับจองไปหมดแล้วนะครับก็จะไม่ได้แกะให้ชมสำหรับรายการลุ้นเดี๋ยววันนี้มาดู รายการแถมยกลังกันก่อนนะครับ อ่ะนี่คือใบ รายการนะครับ แถมยกลังของเราจะมีอยู่ทั้งหมด9รายการนะครับมาดูรายการแรกกันก่อนนะครับ เป็นเนื้อว่านไพรดำนะ นี่ เนื้อว่านไพรดำครับเดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้ชมกัน เนื้อว่านไพรดำ นะฝังตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองแล้วก็ นาคหรือทองแดงไม่รู้นะ เลข21ครับตอกโคสลานะครับ ฝังหัวนโมทองแดงนะครับ เป็นเนื้อว่านไพรดำว่าอย่างนั้นนะครับนี่ สวยๆลูกค้าดู ว่านไพรดำครับเนี่ยซูมให้ดู นี่นะฮะ พิมพ์ขุนแผนยอดนิยมครับ ถ้าหลวงปู่ทิมต้องขุนแผนพลายนะฮะ สายขุนแผนพลายนี่มีร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะครับบล็อกสวยมากดู รายละเอียดซุ้มนะครับ กุมารน้อยนั่งพนมมือซ้ายขวา พิมพ์สวยจริงๆฮะดู สวยมากครับ นี่อักขระยันต์แบบชัดเจนเลยนะครับ สวยๆนะฮะ แผ่นโค้ดก็เป็นเงินครับเลข21วัดบ้านอะไรเป็นขุนแผน8รอบรุ่นแรกนะครับนี่สวยๆลูกค้า ท่านไหนอยากได้อ่ะเดี๋ยว รายการนี้นะครับ ท่านไหนอยากได้นะครับรายการนี้เนื้อว่านไพลดำเลข21ฝังหัวนโมนะครับแล้วก็ ฝังตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการนี้ผมขอ400บาทอ่ะท่านไหนรับปิดเข้ามา ขอ400บาทครับนี่ ตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการนี้เนื้อว่านไพลดำนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่400บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ผ่านไปรายการอื่นเลยนะฮะ รายการที่2ถัดไปนะฮะ รายการที่2เป็น ตะกรุดเงินคู่โรยผงตะไบทองนะ นี่เลย โรยผงตะไบทองสวยๆนะครับฝังตะกรุดเงินคู่นะฮะ เลขอะไรเอ่ย เลข56นะครับนี่ สวยๆ ตะกรุดเงินคู่โรยผงตะไบทอง นะลูกค้าดู สวยๆเลยวิบวับเลยนะฮะ ตะกรุดเงินคู่โรยผงตะไบทองขออนุญาตเปิดที่400บาทเช่นกันครับนะ สวยๆตะกรุดเงินคู่โรยผงตะไบทององค์นี้ ขุนแผน8รอบครับนะขออนุญาตเปิดไว้400บาทสำหรับรายการนี้นะครับ รายการแถมยกลังนะก็จะเป็นเนื้อพิเศษที่ไม่ได้มีในรายการลุ้นนะครับ รายการถัดไปนะครับก็จะเป็น ตะกรุดทองคู่โรยว่านสาวหลงอันนี้น่าสนใจนะ รายการนี้น่าสนใจเลยนะถ้าไม่มีใครเอาเนี่ยผมเก็บเลยนะ <laughs> นะสุดยอดเมตตามหานิยมนะ โรยว่านสาวหลงครับโอ้โห ดูฮะ อันนี้เลข23ไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านนี่เลข27เลข27นะ โรยว่านสาวหลงครับ นะ ตะกรุดทองคู่นะดูครับท่านดูว่านสาวหลงฮะ ยังเป็นชิ้นว่านเลยเห็นไหมนี่นี่ นี่นี่ เห็นไหมนี่นี่ เป็นชิ้นว่านเลยนะเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยครับตะกรุดทองคู่แต่ไม่รู้เป็นทองอะไรครับนี่ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ทองคำอาจจะเป็นทองฝาบาทอะไรประมาณนี้ ตะกรุดทองเหลืองอะไรประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะ ชัดเจนไหมฮะว่านสาวหลงนะครับ เครือสาวหลงนะครับสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์นะครับนี่ องค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทเช่นกันอ่ะท่านไหนรับปิดเข้ามาขออนุญาตเปิด400 บาทครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นรายการถัดไปก็จะเป็น ฝังตะกรุดทองแดงคู่ โรยผงไม้มงคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านไพรดำเช่นกัน ผมคิดว่าเป็นว่านไพรดำนะ ใช่ไหมฮะ โรยผงไม้มงคลนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดทองแดงคู่นะ แต่ทองแดงเขาออกเหลืองๆนะฮะ โรยไม้มงคลนี่ลูกค้าดู ไม้มงคล ไม้รัก ไม้ยมอะไรพวกเนี้ยนะฮะ นะครับ ที่เป็นชื่อมงคล ไม้พยุงอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ไม้คูณนะ อะไรพวกนี้ที่เป็นชื่อไม้มงคลก็จะโรยไป เห็นนะ ชัดเจนเลยนะครับ ก็ให้มีคนรักคนหลงคนนิยมชมชอบนะ ให้ค้ำให้คูณนะว่ากันไปนะครับ เลข 53นะครับ นี่ เลข53นะครับ ชัดเจนนะครับ โหมีแต่รายการแบบว่า มันเด็ดจริงๆอ่ะนี่เห็นไหม แล้วผิวพระนี่สวยมากครับนะ โอ้โหนี่ นะ ตะกรุดทองแดงเขานี่เหมือนอัลปาก้า <laughs> เหมือนอัลปาก้ามากนะแต่เขาเขียนมาว่าเป็นทองแดงนะ นี่สวยมากครับดูนะ รายการนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทเช่นกันครับ สวยๆลูกค้าดูนะครับ อ่ะมาดูรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไป เป็นรายการติดกำไลเงิน นะครับ ติดกำไลเงินคู่นะครับกำไลเงิน1ดอก1ดอกแล้วก็กำไลทอง นะ1ดอกแล้วก็โรยพลอยเสกนะใบรายการ เขียนมาให้งงๆนะ <laughs> นะอันนี้ เลข20ครับนะเลข20ครับนี่ ติดกำไล ข้อแขนนะครับ1ดอกแล้วก็ กำไลทอง1ดอกแล้วก็โรยพลอยเสกนะครับเป็นพลอยเสกที่ หลวงปู่เถิงนะครับท่าน อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้นานแล้วก็มีพลอยบางส่วนที่ท่านได้รับมอบมาจาก หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานด้วยนะฮะนี่ นะ พลอยเสกสวยๆ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมีรายการทีเด็ดให้ชมนะครับ รายการทีเด็ดให้ชมนะครับ เลข20ครับ นี่ สวยเลยรายการนี้ นะครับนี่ สวยๆเลยครับ อ่ะรายการนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทเช่นกันนะครับท่านไหนรับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับ ราคาแบ่งปันครับโอ้โหเขาประมูลกันจบมีองค์ละ500-600นะครับนะรายการถัดไปจะเป็นเนื้อผิวน้ำตาลนิดนึงฮะ ผิวน้ำตาลนะครับกำไร แขนนะครับโรยผงตะไบทองนะครับติดกำไลที่แขนเป็นกำไลทองนี่ โรยผงตะไบทอง เนื้อน้ำตาลชานหมากนะครับ ว่าอย่างนั้น อ๋อเนื้อน้ำตาลปี๊บนะเขาเขียนอย่างนั้น เลข51ครับ เนื้อน้ำตาลปี๊บรวมมวลสาร โรยผงตะไบทองนะครับแล้วก็ติดกำไลทองนะที่แขน2ดอก เลข51สวยๆนะครับรายการนี้ รายการนี้ผมให้300บาทลูกค้า รายการนี้ผมให้300บาทนะครับท่านไหนรับแจ้งเข้ามาเลยนะ รายการนี้ให้300นะครับ นี่นะครับ เอาไป300เลยรายการนี้นะครับแบ่งท่านไปแบ่งท่านไปนะครับ ให้300นะครับอ่ะเก็บไป แบ่งไปนะครับ แล้วก็ รายการถัดไปอันนี้ทีเด็ดเลยนะต้องบอกว่า เป็นแจ็คพอตนะเป็นรายการที่ผมบอกว่า ถ้าใครไม่เอาเนี่ยผมเก็บนะรายการนี้นะเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าน้ำเงินเนี่ยเป็น โลหะนะที่มาเป็นแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะที่มีพุทธคุณในตัวนะเขามาบดผสมเป็น นี่เลย เนื้อเจ้าน้ำเงินโรยผงตะไบทองนะครับผมดูในใบรายการมาแล้ว ด้านหลังฝังพระปิดตาปุ้มปุ้ยน้อย นี่ เลข52ครับ52นะชัวร์ๆครับ เลข52นะสวยๆเลยดู รายการนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่500บาทนะครับ ขออนุญาตเปิดเอาไว้500บาทรายการนี้ ไม่รับไม่เป็นไร นะครับสวยๆแบบนี้เนื้อเจ้าน้ำเงินครับดูฮะ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่500บาท โรย ผงตะไบทองสวยๆ ผงตะไบทองจากวัดหลวงปู่หมุนนะครับ ที่ญาติโยมเขามาสักการะหลวงปู่หมุนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เนี่ยฝังพระปิดตาน้อยปิดตาปุ้มปุ้ยน้อย นี่ฮะเลข52ชัดเจน สวยๆลูกค้าดู นะครับนี่นะ นะครับขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่500บาทนะครับ รายการนี้นะ สวยๆท่านไหนรับแจ้งเข้ามาเลยนะครับอ่ะ มาดู รายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนะครับเป็น เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่นะครับ เนื้อแดงนะว่านสบู่เลือดนะครับ ฝังตะกรุดเงิน6ดอกนะครับ นะตะกรุดเงิน6ดอกนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ กำไลทอง2ดอกนะครับนี่เห็นไหม สวยๆนะครับ รายการนี้เลข45นะแป๊บหนึ่งนะซูมให้ดู รายการนี้เลข45นะครับ45นะครับนะเป็นกำไลเงิน6ดอก ฝังกำไลเงิน6ดอกนะ ไม่ใช่ขออภัย ติดนะฝังตะกรุดเงินนะตะกรุดเงิน6ดอกแล้วก็ กำไลทองนะครับ2ดอกนะขออภัยนะครับ รายการนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400บาทครับ นะครับมาดูรายการสุดท้ายนะแถมยกลังสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเนื้อว่านไพลดำผมคิดว่าเป็นก้นครกนะฮะ สุดท้ายองค์นี้แจ็คพอตเลย เขาบอกว่าเป็นหน้ากากทองแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากทองอะไร ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นทองทิพย์ น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์ทองเหลืองอะไรเงี้ย ทองฝาบาท เป็นเนื้อก้นครกนะครับ เลข13นะ lucky number เลยนะครับนี่ สวยๆครับองค์นี้นะผมเก็บได้เลยนะครับ องค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่500บาทเช่นกันนะครับ ขออนุญาตเปิดไว้500บาทครับก้นครกหน้ากากทองนะเขาบอกว่าเป็นหน้ากากทองนะครับ แต่ไม่รู้ทองอะไรนะหรือเป็นชุบทองก็ไม่แน่ใจนะครับ องค์นี้เลข13นะครับ lucky number นะครับ เปิดเอาไว้ที่500บาทนะครับนะโอเคนะครับท่านไหนสนใจรายการแขนยกลังนะครับรายการไหนองค์ไหนก็แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะ แบ่งปันให้นะครับท่านไหนรับก็แจ้งเข้ามานะครับนะก็จะมีองค์ละ400นะครับแล้วก็องค์ละ300แล้วก็องค์ละ500ตามที่ผมแจ้งลงใน YouTube เมื่อสักครู่นี้นะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ